สวัสดีท่านผู้ชมผมธวัชชัยชูทรัพย์ Weekly t news และทีมงานนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ศาลาปู่ชูชกวัดป้อมรามัญ พระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้ผมจะให้ท่านผู้ชมรู้จักกับอาจารย์ธวัชชัย สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ได้ยินข่าวว่าวัดป้อมจะมีงานใหญ่
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับบรรดาศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์แดงวัดป้อมรามัญนะครับเราจะมีงานพิธีไหว้ครูครอบครูประจำปีพุทธศักราช 2559 ในวันที่
ครับ ครับ
12 มีนาคมศกนี้นะครับก็เชิญชวนทุกท่านมาร่วมครอบครูไหว้ครูกันที่วัดป้อมรามัญนะครับ
ครับ
อยู่ที่ตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับ อาจารย์งานจะเริ่มตั้งแต่ กี่โมงถึงกี่โมง
ครับงานเราจะเริ่มตั้งแต่ ช่วงเช้าเวลาประมาณสัก 9:09 น.พระอาจารย์แดงจะจัดพิธี บวงสรวงนะครับหลังจากจัดพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วประมาณ
ฮะ
9 โมงกว่าๆนะครับก็จะเริ่มพิธีลงนะ ครอบครูให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์ของวัดป้อมรามัญ
อ๋อครับคือการครอบครูนี่ก็เหมือนกับที่มาเจิมนะใช่ไหมฮะ
ครับเราจะใช้เศียรพ่อแก่หรือเศียรครูนะครับ
อ๋อ
เราจะมีจัดพานครูไว้ให้ท่านที่จะเดินทางมาร่วมงานก็แต่งตัวตามปกติ
ครับ
ครับก็แต่งตัวตามปกติตามสบายเหมือนเรามาเที่ยววัด
ฮะ
แล้วก็มารับพานครูแล้วเข้าหาพระอาจารย์แดงทีละหนึ่งท่านครับ
อ๋อ
รวยซะให้เพลินเพลินเพลินเชื้อเชิญทุกท่านมารวยจะค้าขายหรือใครอยากถูกหวย ก็ขอให้ท่านรวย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 โชคหนุนบุญช่วยรวยให้เพลินเพลิ นเพลิน ชูชกมหาเศรษฐีของแท้ของดีต้องวัดป้อมรามัน อาจารย์แดงรับประกัน ขอให้รวยรวยรวยทุกท่าน ทุกคืนทุกวันรวยให้เพลินเพลินเพลิน แม่ค้าดารานักร้องนักการเมืองพี่น้องประชาชนทั่วไทย ให้อยู่ดีกินดีทุกคน ขอให้ดังรวยรวยทุกคนรวยกันอย่างท่วมท้นรวยให้เพลินเพลินเพลินรวยซะให้เพลินเพลินเพลินเชื้อเชิญทุกท่านมารวยจะค้าขายหรือใครอยากถูกหวย ก็ขอให้ท่านรวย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 โชคหนุนบุญช่วยรวยให้เพลินเพลินเพลิน รวยซะให้เพลินเพลินเพลินเชื้อเชิญทุกท่านมารวยจะค้าขายหรือใครอยากถูกหวยก็ขอให้ท่านรวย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 โชคหนุนบุญช่วยรวยให้เพลินเพลินเพลินขอให้รวยมีความสุขปราศจากความทุกข์มีแต่ความเจริญยิ่งขอได้ยิ่งได้เพลินเพลินเพลิน มาขอเงินก็ขอให้มีเงินชูชกพาเจริญรวยให้เพลินทุกคนรวยซะให้เพลินเพลินเพลินเชื้อเชิญทุกท่านมารวยจะค้าขายหรือใครอยากถูกหวย ก็ขอให้ท่านรวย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 โชคหนุนบุญช่วยรวยให้เพลินเพลินเพลิน ให้คนรักมีคนเมตตาให้คนการุณาให้มีคนสรรเสริญความศรัทธานำพาความเจริญใครบูชาก็ขอให้ได้เงินรวยกันแบบเพลินเพลินให้มีเงินทุกคนรวยซะให้เพลินเพลินเพลินเชื้อเชิญทุกท่านมารวยจะค้าขายหรือใครอยากถูกหวยก็ขอให้ท่านรวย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 โชคหนุนบุญช่วยรวยให้เพลินเพลินเพลิน รวยซะให้เพลินเพลินเพลินเชื้อเชิญทุกท่านมารวยจะค้าขายหรือใครอยากถูกหวยก็ขอให้ท่านรวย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 โชคหนุนบุญช่วยรวยให้เพลินเพลินเพลิน
ครับ
ฮะได้เข้าครบทุกคน
ทุกคนครับเราจะเริ่มตั้งแต่เช้าจรดจนพบค่ำ ถ้ามีลูกศิษย์ลูกหาที่ยังครอบไม่หมดพระอาจารย์ก็จะครอบด้วยไปเพราะว่าภาคกลางคืนตั้งแต่ประมาณสัก6
ครับ
โมงเย็นเป็นต้นไป
ฮะฮะ
เราจะมีคอนเสิร์ตศิลปินดารานักร้องมาร่วมให้ความสนุกสนาน
อ๋อ อ๋อฮะเป็นงานใหญ่นะฮะ
เป็นงานใหญ่เป็นงานประจำปีปีหนึ่งจะมีครั้งเดียว
เนี่ยปีหนึ่งมีครั้งเดียวท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมว่างจากธุรกิจก็มาเที่ยวกันนะครับมาครอบครูที่วัดป้อมรามัญวันที่อีกครั้งหนึ่งฮะ
วันที่ 12 มีนาคมศักราช
ครับ
2559 พบกันที่วัดป้อมรามัญวันนั้นเราจะมี วัตถุมงคลแจกให้กับท่านที่มาร่วมงานฟรีครับผม
หมายความว่าถ้าใครมาครอบครูหรือมาลงนะก็จะได้วัตถุมงคลฟรีเลย
ครับผม ฟรีเลย
นะฮะ
ครับ
เรื่องการทำบุญนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องการทำบุญเรื่องหนึ่งท่านจะเช่าวัตถุมงคลอะไรก็มีอีกหลายอย่าง
ฮะ มีให้ฮะ
แต่ส่วนที่พระอาจารย์เตรียมไว้แจกก็จะมีอีกส่วนหนึ่ง
นะฮะ มากมายมหาศาลรับรองว่าได้ทุกครบทุกคน
ได้ครบทุกคนนะครับ
ฮะ โอ้งานนี้ท่านผู้ชมอย่าพลาดนะครับงานนี้เป็นงานใหญ่แล้วปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ
อ๋อใครเป็นศิษย์พระอาจารย์แดงก็จะพลาดไม่ได้เลย
พลาดไม่ได้เลยเพราะว่าจะเดินทางกันมาทั่วทุกสารทิศนะครับก็ขอเชื้อเชิญเดินกันมาทางกันมาตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับ
ฮะ ฮะ เนาะ ใช่ถ้ามาสายๆเดี๋ยวไม่มีที่จอดรถนะจะบอกให้
ครับผม
ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
มาสิมาวัดป้อมรามันจะครับท่านแล้วจะโชคดี มาลงหน้าด้วยสีกับท่านพระอาจารย์แดงผู้คนหลั่งไหลมากมายหลายแห่งศรัทธามาแรงนิ้วมหามงคลหน้าทองผ่องใส ไม่มีมองมนไม่อับไม่จนกลับไปโชคดีนะเศรษฐีนะเมตตาเจิมหน้าให้มีสง่าราศี อาจารย์แดงท่านมีของดีที่วัดป้อมรามันเชิญเลยนะครับมาได้ทุกวัน ขอพรท่านชูชกยังไงโอ้ยรวยอีกแล้วแม้รวยกันใหญ่โชคดีมีชัยร่ำรวย เจริญมาแล้วขอเชิญมาอีกนะครับ ก่อนท่านจะกลับขอพรให้เพลินพ่อปู่ชูชกมหาเศรษฐี องค์ใหญ่ที่นี่ที่ไหนไม่เกินกลับไปคล
นี้ขอให้เจริญร่ำรวยเพลิดเพลินกลับมาขอพรกันใหม่ มาสิมาวัดป้อมรามันเชิญครับท่านแล้วจะโชคดี มาลงหน้าด้วยสีกับท่านพระอาจารย์แดงผู้คนหลั่งไหลมากมายหลายแห่งศรัทธามาแรงนิ้วมหามงคลหน้าทองผ่องใสไม่มีมองมนไม่อับไม่จนกลับไปโชคดี นาเศรษฐีนาเมตตาเจิมหน้าให้มีสง่าราศี อาจารย์แดงท่านมีของดีที่วัดป้อมรามันเชิญเลยนะครับมาได้ทุกวัน ขอพรท่านชูชกยังไงโอ้ยรวยอีกแล้วแม้รวยกันใหญ่โชคดีมีชัยร่ำรวย เจริญมาแล้วขอเชิญมาอีกนะครับ ก่อนท่านจะกลับขอพรให้เพลินพ่อปู่ชูชกมหาเศรษฐี องค์ใหญ่ที่นี่ที่ไหนไม่เกินกลับไปคราวนี้ขอให้เจริญร่ำรวยเพลิดเพลินกลับมาขอพรกันใหม่